เลขที่ฟันขาดคือสองหางนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้แคปเลขทูบเราแป๊บนึงค่ะ ถ้าถามว่าแม่หนึ่งขางวดนี้แม่หนึ่งมั่นหน้าขนาดไหน งวดที่แล้วซื้อลอตเตอรี่ประมาณสามร้อยใบ งวดนี้ก็จัดมาให้ตามนี้ค่ะ งวดที่แล้วสามร้อยใบ งวดนี้ก็เลยจัดหนักจัดเต็ม ห้าร้อยเอ่อเจ็ดทั้งหมดนะคะที่ซื้อลอตเตอรี่งวดนี้ แปดร้อยกว่าใบ อ่ะ และดูนะ เมื่อเย็นนี้นะคะหนึ่งทำพิธีไหว้ศาลพระภูมิบ้านนะคะ เป็นศาลตายาย แล้วก็เป็นเอ่อศาลพระภูมิ แล้วก็เป็นศาลพระพรหมที่บ้านหนึ่งนะคะ หนึ่งก็เลยจุดธูปได้เลขนี้มาค่ะ